เท่หมายเลขไปแล้ว
โอ้โห
หนึ่งหมายเลขสามสิบเอ็ดครับ
เปิดตัวครับเปิดตัว
สามสิบเอ็ดสามสิบเอ็ด ง่ายซะที่ไหนล่ะง่ายซะที่ไหน
ไม่ง่ายฮะ โอ้ย
เออ
โอ้ย
นั่นเล่านั่นเล่า
โอ้
นั่นเล่านั่นเล่า
ย สเปนไปโอ้
โอ้
โห
สุดๆไปเลยออสเซ็งเพื่อนนะครับตัวนี้ออสมีอาการเซ็งเพื่อนนิดหนึ่ง มึงไม่เล่นตามที่นัดกันเอาไว้เลย
ตอนซ้อมไม่เล่น
มึงใส่ซะโหดเลย โอ้โอ้ เอาให้อยู่เอาให้อยู่ สวยครับ โอ้ อืมนิดเดียวนิดเดียวมาดีครับมาดีมากๆ น่านน่านน่านอาศัยขายาวเสียบทุกช่องเสียบทุกช่อง
โอ้
สุดยอดท่ายากครับวันนี้ ยังไม่พลาดอ้ายา
ไป
เอาให้งามเอาให้สมบูรณ์แก้ด้วยเอาให้สมบูรณ์
เออ
อายา โค้ชบอกให้แก้อีกนะครับโค้ชบอกให้แก้อีก ขวายห้างขึ้นมาแล้ว
ไต่ขึ้นไต่ลงนะครับ
เข้าใจแล้วใช่ไหมครับทำไมถังก็ต้องบุบบุบ
<laughs>
ฤดูนี้เออดูดี อีกหนึ่งนาทีครับเท่อีกหนึ่งนาที
ทำไมเขาเล่นได้เยอะกว่าไอ้น็อตเยอะเลยวะ
เฮ้ยคุณหน่วยไปว่าคุณน็อตผมอย่างนี้ดิ
<laughs>
คุณน็อตผมโหดครับ คุณน็อตเน้นกินไก่ดิบอย่างเดียว
ไปแล้วครับตอนนี้
อ่า ไม่ต้องร้องมาทีมเดียวกันแน่นอน สะกันไปเลยนะครับวันนี้ชนะภาษาเรา ยังมีเวลาสักครึ่งนาทีเฮ้ยคอมโบด้วย
โอ้
โอ้ย ไม่ต้องร้องท่านี้
ร้องไม่ออกครับร้องไม่ออก
ออส อ่า พี่ต้นออกพี่ต้นออกอาการเซ็งๆนะครับพี่ต้น สบายผมมามันอย่างเดียวใช่ไหมพี่ต้น
เออ
คอมโบสชิบโอ้สุดยอดครับขอชุดสวยๆครับชุดสุดท้ายเท่ เอาที่ว่าสุดยอดอะจุดสุดท้ายครับจัดมายังมีเวลาเลย สิบวินาทีสุดท้าย บอกเรือใบอะไรสักอย่าง windsurf ครับ windsurf ไหวไหมโอเคหมดเวลาครับเอาเปรียบเพื่อนไม่ได้
โอเคยัง ยังไม่อีกเหรอแถมเหรอ
หมดเวลาแล้วนะครับแต่ว่าขอชี้ได้นอกเหนือเวลานะครับนอกเหนือเวลา
เวลานะครับ นี่คือแถมครับขึ้นไปสองหาโม
โอ้สุดยอด
อ๋อ และทำไมไม่เล่นในเวลาครับ
ของ